กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของเยหมวยคนดวงดีนะคะ วันนี้เยหมวยคนดวงดีก็จะมาให้แนวทางฮานอย 4 ฮานอย หรือว่ารัฐบาลเวียดนามนะคะ งวดประจำวันอังคารที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะพี่น้องจ๋าเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP บนล่างไปกลับนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะ โปรดใช้สติในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อขี่จักรยานในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะมาดูของวันที่ 30 มาสรุปแนวทาง 29 ก่อนนะคะ สายวิ่งรูด6 6 กับ 2 ก็พอได้นะพี่น้องจ๋า6 กับ 2 ก็ได้ 6 1 1 6 นี่นะจ๊ะ แล้วก็รอบสุดท้ายได้ 2 นะจ๊ะ ก็ช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่ค่อยเข้าเลย ไม่เป็นไรจ้ะตัวเลขก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนของวันนี้วันที่ 30 ให้ไป 7 กับ 5 เด้อพี่น้อง 55 77 แต่ยายแอบชอบเบิ้ล66นะวันนี้พี่น้องจ๋ายายชอบเบิ้ล66นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฟัน 75เด้อพี่น้อง ระวัง8 18 91เด้อ3ตัวตัดเล่นก็จะมี3 9 5 6 9 5 6 9ส่วนเลขเจาะก็จะมี1 7 0 7 1 7 2 7 4 5 0 5 2 5 4 5 6อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตัวเลขทุกตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเนอะเลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันเนอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของแต่ละวันนะคะ แนวทางนะคะอาจจะมี ลงช้าบ้างแต่ก็ลงนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ให้วิ่งรูด5กับ7 7กับ5นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะรวยๆนะคะเฮงๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า